ก็รู้งี้กูขับมามั่งก็ดีอ้าอย่าเหยียบเล็บขบกูนะ <laughs> เหยียบเล็บขบกูเจอแน่
ถ่ายคลิปเนี้ยมีรถวิ่งอยู่ในห้างอ่ะ
เออห่างห่างเอาห่าง ห่างพอทับเสร็จเป็นห่านไง
แม่
มึงถามไม่จบเดม
อ๋อ คนก็ถามว่าพี่ขายของยี่สิบบาทเนี่ยขายเอาสังคมสร้างกระแสใช่ไหม
ไม่กูถามมึงหน่อยชีวิตมึงเนี่ยมึงจะนอนพรุ่งนี้มึงจะตื่นหรือเปล่า
ตื่นดิ
ไอสัตว์แม่งถ้าเกิดไม่ตื่นอ่ะมึงจะงกไปอะไรนักหนามึงพอมีกินมีใช้มึงไม่มีหนี้มีสินมึงขายของแค่พอกำไรอยู่ได้มึงไม่ต้องเอารวยไอสัตว์ไม่ใช่ขายก๋วยเตี๋ยวชามเป็นร้อยไอ้เหี้ยแล้วใครจะแดกมึงอ่ะแล้วคนที่เขาไม่มีอ่ะกูขายยี่สิบก็ด่ากูว่ากูขายถูกไอ้สัตว์กูขายห้าสิบก็ด่ากูกูขายแพงก๋วยเตี๋ยวขายห้าสิบแพงก๋วยเตี๋ยวขายยี่สิบถูกไอ้เหี้ยมึงจะกูทำอะไรอ่ะมันก็เรื่องส่วนตัวกูไหมมึงจะกินก็กินมึงไม่กินก็ไม่ต้องแดกแค่นั้นเองกูก็ไม่ได้บังคับให้มึงมาซื้อเม้นเข้ามาด่ากูจังแต่ก็ชอบติดตามกูพวกมึงเป็นโรคจิตว่ะกูถามหน่อยดิ
ชื่อก๋วยเตี๋ยวจงอางห่วงไข่เนี่ยมันมาจากอะไรทำไมมันถึงตั้งชื่อนี้
มันก็เป็นสิทธิ์ส่วนตัวของกูไหมอ่ะพวกมึงอยากรู้อะไรอ่ะ
ก็เขากดไลค์ให้แล้วคุณก็ต้องตอบเขารู้รู้ไหมคุณใส่แว่นคุณเหมือนชูวิทย์มากเขาเนี่ย
ไอสัตว์
ตอนนี้คุณเหมือนชูวิทย์มากแล้ว
มึงที่พระรามสองมีศาลเจ้าแม่งูใช่ไหม
ใช่เหรอ
หัวอีโง่ศาลเจ้าแม่งูอะไรไงศาลเจ้าแม่งูจงอางอ่ะกูเนี่ยไปไหว้ถามพี่เบิ้มกูบอกว่ากูจะออกผลิตภัณฑ์ตัวใหม่แต่ตอนนี้กูยังคิดไม่ออกเลยว่ากูจะทำอะไรช่วยกูด้วย
ขนลุกเลย
ขอให้มีใครก็ได้ที่มาช่วยกูไม่ได้ว่าจะตั้งชื่อนี้ไปบนไว้ว่าให้มีคนมาช่วยแล้วมันก็มีจริงๆตัวเองอ่ะจะคิดสูตรน้ำก๋วยเตี๋ยวแห้งทีนี้มันก็มีรุ่นน้องอ่ะที่เป็นเชฟปูอ่ะชื่อเชฟปูนะที่เป็นเด็กไอเด็กเคี้ยที่มันสัมภาษณ์กูอยู่เนี่ยไอแม่รังควานกูชิบหายเลย
โอ้ยอันนี้ไม่เคยรู้เลยนะต้องไปที่
ไอเด็กคนนี้มันก็เลยบอกแม่ผมจะทำซอสก๋วยเตี๋ยวน้ำตกมันนั้นก็เลยได้คุยกับมันแล้วบอกไอ้ปูมึงเอาซอสให้กูชิมก่อนแล้วมึงไปปรับเป็นซอสก๋วยเตี๋ยวแห้งให้กูคือมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญไงรสชาติของก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมันเผ็ดร้อนคือกินครั้งเดียวอาจตายได้พอวันที่ปูเอาเอาซอสมาให้ชิมอ่ะพอเสร็จปั๊บปุ๊บก็ขับรถไปกับพี่เบิ้มตอนนั้นมีงานที่เซ็นทรัลศาลายานะพ่อเนาะผ่านปุ๊บกะทิเดี๋ยวตั้งชื่อให้แม่หน่อยกะทิเนี่ยเป็นแอดมินนะไม่รู้อยู่ๆแวบขึ้นมาเลยพ่อหนูจะตั้งชื่อก๋วยเตี๋ยวจงอาง
คือแม่แวบขึ้นมาเลย
วางไข่ แวบขึ้นมาเลยจะตั้งก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวแห้งจงอางวางไข่ไม่รู้ว่าความรู้สึกมันเป็นสูตรที่ที่ที่เราที่จะไม่ขายแฟรนไชส์ด้วยนะกูไม่ขายสูตรให้มันเป็นสูตรที่เราหวงไงเราอะตามหาสูตรนี้มานานแล้วนะสูตรแบบเนี้ยเราตามมานานแล้วที่มันจะลงตัวแบบเนี้ยเหมือนจงอางมนจงอางหวงไข่เอาจงอางวางไข่
แต่ต้องไป ต้องไปศาลนี้
วางให้มึงเห็นแต่กูไม่ให้ไง
ศาลเจ้าแม่งู
ศาลเจ้าแม่งูจงอางไงไอ้โง่พระรามสองเนี่ยหืมอีสมองหมาปัญญาหมามากเลยมึงเนี่ยที่สร้างสะพานพระรามสองไม่เสร็จสักทีไงครับที่มึงไปอ่านประวัติอันนี้ประวัติจริงๆเลยคนที่ขับแบ็คโฮเนี่ยนะไปขุดท่านไปขุดรังของท่านที่ท่านกำลังจะฟักลูกออกมาเป็นตัวแล้วท่านมาเข้าฝันคนขับแบ็คโฮว่าอย่าเพิ่งมาขุดตรงนี้ได้ไหมขอให้ลูกเราออกก่อนพอลูกเราออกเป็นช่วงหน้าฝนเนี่ยเดี๋ยวเราอะจะขนลูกเราไปไอ้เหี้ยนั่นไม่ฟังขุดปุ๊บตาย
อันนี้ไม่จริงจริง จริง ไม่รู้ด้วยถ้ารู้ก็ต้องไม่ คนขับตาย
ตายไม่รู้กี่คนแล้วเสร็จแล้วทีนี้ก็เกิดเป็นการว่าไปตั้งศาลให้ท่านแล้วท่านก็แช่งไว้ว่าอีกเจ็ดชั่วโคตรแม่งก็ไม่มีทางเสร็จสะพานพระรามสองอ่ะเดี๋ยวต้องมีเหตุนั่นเดี๋ยวต้องมีเหตุนี่
แม่ได้กลับไปไหว้ที่ศาลนี่ไหม
ไม่ก็ผ่านทุกวันเพราะบ้านแม่อยู่พระรามสอง
อย่างนี้แม่ ต้องทำก๋วยเตี๋ยวไปแจกแล้ว
ตอนนี้แม่ก็ไปแก้บนหนักอยู่เรื่อยๆนะชอบชอบดูหนังหนังกลางแปลงแม่ผ่าตัดตามาไม่ได้ทำสวยมีคนถามเหมือนกันอ่านเข้าไปใน
ตอบว่า อ่ะเนี่ยเหมือนปะล่ะอ่ะ
คือไม่ได้ทำสวยไปผ่าตัดตามาขนตามันเข้าไปทิ่มในลูกตาแล้วทำให้เลือดเลือดเส้นเลือดฝอยมันแตกบ่อยก็เลยต้องผ่าตัดเอาหนังตรงตาออก
อ่า อันนี้เลแบนรุ่นเดียวกับชูวิทย์นะ
มันจะรุ่นเดียวรุ่นไหนมันก็ใช้ได้หมดแหละเอออ่านคอมเมนต์อีกอ่านหนึ่งอันเนี้ยอันเนี้ยกูอ่านเองกูตอบเองเลยบางคนถามว่าเฮ้ยทำไมพูดมึงกูแม่ว่าจะพูดกับคนที่สนิทอย่างเชฟปูที่มาสัมภาษณ์หรือน้องที่มาสัมภาษณ์เนี่ยคืออันเนี้ยแม่สนิทแม่จะพูดแต่กับคนอื่นนะแทบจะไม่คุยด้วยเลยเพราะเชฟไม่สนิทเชฟจะไม่คุยกับใครค่ะไอ้เหี้ยไหน
ใครอ่ะมาถ่ายคลิปอ่ะมาดู เหมือนชูวิทย์ไหม เห็นแม่เรียกข้างร้านเฮียเก็บของอะไรอย่างงี้
เด็กในร้านไม่เคยไปก้าวร้าวใครแต่ใครอย่ามาด่าเชฟด่าเชฟเชฟด่ากลับเพราะเชฟถือว่าเชฟไม่ได้ทำอะไรให้พวกคุณแค่นั้นเองมึงกูเนี่ยก็เห็นพูดกันทั่วไปทำไมจะต้องมาเจาะจงที่กูว่าเอ้ยถ้าเขาเดินมาแล้วพูดมึงกูด้วยมึงพูดมากูก็พูดกลับไม่ต้องไปรักษาภาพพจน์อะไร
อันนี้ตอบคำถามใครอ่ะ
กูตอบเองกูถามเองกูตอบ
คุณก็พูดทุกรายการอยู่แล้วมึงกูอ่ะ
ใช่พูดไม่เพราะกูก็เป็นคนพูดอย่างนี้
ฝากถึงคนที่ชื่อนิกหน่อยมาทุกเม้น
ไอ้เหี้ยนี้ก็เหรอไอ้สัตว์ไอ้นฤพลน่ะไอ้ลูกศิษย์เหี้ยน่ะ
อันนี้นิกกูไม่เกี่ยวนะกูถามอย่างเดียวกูไม่เกี่ยวกูไม่ได้
มึงมาเจอกูหน่อยไอ้นิก
เชฟอ้อยไม่น่ารักหรือเปล่านะ
กูไม่น่ารักแล้วยังไงอ่ะหนักหัวมึงไงไอ้นิกมึงไปลดความอ้วนก่อนไหมแล้วมึงค่อยมาคุยกับกูไอ้สัตว์
อุ้ยบูลลี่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 ไม่ได้บูลลี่ไม่ได้นี่อ้วนหนอนี่ไม่รู้เลยนะอ้วนมากป่ะอ้วนกว่ากูป่ะ
อืม ร้อยแปดสิบโลมั้ง
อุ้ยบูลลี่ไม่ได้พูดงี้ไม่ได้บูลลี่สังคมไม่ได้ชอบอุ้ย
กูพูดไปแล้ว บูลลี่กูกูบูลลี่มันจริงๆมันอ้วนทำไม
อ้วนหล่อป่ะ
มันไม่หล่อหรอก
นี่เรื่องจริงเลย
ไอ้นิกน่ารักไอ้นิกมันเป็นเด็กน่ารัก
โอ้โห กลับคำ
อ้าวก็กูเหมือนพวกโซเชียลไงที่ทำผิดแล้วก็ขอโทษไงขอโทษนะนิกนะขอโทษ
กลับคำอย่างเลย เฮ้ยแต่แม่เหมือนชูวิทย์มากเลยนะต้องติดแฮชแท็กชูวิทย์ก็แว่นรุ่นเดียวกับชูวิทย์นะ
กูมีปัญญาซื้อแว่นใส่อ่ะอ่ะมึงว่าชูวิทย์รวยปะล่ะชูวิทย์รวยแล้วกูก็ซื้อแว่นรุ่นชูวิทย์ใส่อ่ะมึงคิดดูแล้วกัน
ชูวิทย์ใช้แว่นรุ่นละพันกว่าบาท
กูก็ซื้อกูกูซื้อสามร้อยกว่าบาทอีบ้าพอแล้วไหมพอแล้วไหมมึงจะจี้อะไรกูนักหนาเนี่ยสายตากูเสียกูจะกลับบ้านกูแล้ว
เลยแพง พอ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 